สวัสดี ท่านผู้ชม FC ที่เคารพครับ ครับเมื่อนี้มีโอกาสได้ มาแวะเขยลาว หรือว่าบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับ บ่ได้พ้อกันดนนะครับ เพิ่นไปลาว ไปเกี่ยวข้าวซอยพ่อเฒ่า มา เยี่ยมก็เลย มาแวะเบิ่งนะครับ ว่ามาหรือยังพอดีมาเห็นรถพอดีกำลัง เฮ็ด กุ๊กกุ๊กกัวๆอยู่นี่แหละครับ อยู่ สวนเพิ่นนี่แหละครับ อยู่โคกหนองนาเพิ่นนี่แหละ เพิ่นว่ามาฮอดก็ต้องได้ เฮ็ด ภารกิจ ต่างๆในสวนมากมาย และที่สำคัญก็คือ งานเขานะครับ น้ำบ่ไหล น้ำบ่ไหลนะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดหยังครับ พี่น้องครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ นี่เด้อครับ ท่านผู้ชมครับ เขยลาวมาจาก บ้าน หนองปิน มาจากปากกระดิ่ง บ้านโพนเจริญมากอะ มาซ่อมน้ำประปา น้ำบ่ไหลว่าซั่น นี่เขยลาวนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ มาก็เฮ็ดงานเลยเนาะเขยลาวเนาะ
งานครับ
มาได้มื้อสองมื้อนี่แล้วติ
ครับ
โอ้
มาได้หลายวันแล้วครับ
บ่ หลายวันแล้วบ่ พอดีได้มีโอกาสได้มาแวะ พอดีมาพัด มาเห็นกุ๊กกุ๊กกัวอยู่ก็เลยห้อย
โอ้ย เฮ็ดไปจัง
บ่ได้ ถ่ายคลิปตำรวจ ถ่ายคลิปมันก็นะว่ะ เพื่อพี่น้อง FC ช่องชยันต์ บ้านม่วง FC เขยลาวอยากเบิ่ง ภารกิจโคกหนองนาเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่ เพราะมาฮอด มาเฮือนมาซานแล้วนะครับ ไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำซอยพ่อเฒ่าแล้วก็มา โคกหนองนาก็มาเฮ็ดภารกิจเจ้าของนะครับ โอ้ ขยันอีหลีเพิ่นนี่บ่แม่นธรรมดา เฮ็ดเป็นซุอย่าง
อยากค้านอยู่
ค้านอยู่บ่
อยากค้านอยู่ครับ มัน
แต่มันค้านบ่ได้เห็นบ่
ค้านบ่ได้เด้ มันบ่มีผู้เฮ็ดเนาะ
โอ้ คนเคยเฮ็ด คนมีฝีมือเฮ็ดได้ทุกอย่างก็ธรรมดาละ
นอนเบิ่งโทรทัศน์ซื่อๆคือกัน
ครับ
อยากอยู่ล้าๆคือกันครับ
คนมีความสามารถ นิพนธ์นี่มีความสามารถนะครับ ไม่ใช่ชมไม่ใช่ยอกัน ตั้งแต่ฮู้จักกันมาแต่แรกแต่น้อยๆก็ เป็นคนที่มีความสามารถพรสวรรค์พอสมควร แล้วก็
อยู่ผิดที่นะ
คือ
ก็เลยไม่รวยใช่ไหม
มันไม่ใช่ไม่รวยที่นิพนธ์ ก็คือมันยังไม่ถึงเวลาของมัน
บ่
เออ ยังไม่ถึงเวลาของมัน
โอ้ คือนั่งหอดแล้วว่ะ
มันมีเวลาของมันครับ มันโชคชะตาชีวิตคนเรามัน
สิบ่ตายก่อนบ่ครับ
บ่เห็นบ่คนที่เขาเจ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าเขายังถือ30 ล้าน18 ล้านยังมีบ่เห็นบ่
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปย่อท้อต่อโชคชะตานิพนธ์ก็เป็นคนที่ มีความสามารถเป็นคนที่มีความมุมานะอดทนอยู่แล้ว แต่เชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเทวดาต้องเห็น เพราะเป็นคนช่วยคนเป็นคนจริงใจต่อทุกคนอยู่แล้ว พูดอ่ะบริจางคนเด้ เฮ็ดเองพร้อมครับเฮือนหลังทั้งเฮือนทั้งซ่านทั้ง เดินน้ำเดินท่อประปา
ท่อน้ำแตกครับ
ครับ
เลยเฮ็ดใหม่ครับ
สาเหตุมันเป็นยังไงมันถึงแตกมันโดนอะไรนี่พล
มันไม่รู้ครับ
มันไม่ไหลเฉยๆเนี่ยบ่
น้ำมันบ่ไหลมันหาหม่องแตกบ่เห็น
อ๋อ
มันเลิกครับฝังเลิกแล้วขึ้นบางเทิงมาเลย
อ๋อครับ ตอนฝังตอนแรกนี่คือถมดินยัง
ถมแล้ว
แต่ว่าฝังลึกไปหน่อย
ครับ
อ๋อ ปัจนี้ก็เลยต้องได้ซื้อท่อมาใหม่เลย
วางใหม่เลยครับ
โอ้เสียเงินอีกเนาะ
วางเทิงเพื่อมันซ่อมง่ายป่ะเนี่ยเอาดินกบ
นี่ครับเพิ่นวิธีการเฮ็ดเพิ่นวาง แนวนี้เลยครับบ่ต้องเอาลงดินว่าซั่นจังแก้ไขง่ายเพราะมันแตกก็ฮู้เลยว่าแตกหม้องใด
เอาดินกบเลยเอาดินกบกัน
ดินกบแต่ว่ากบบางๆแม่นบ่
กบมันยังตัดหญ้าตัดหยังมันยังง่ายครับ ยังบ่ถือทอ
อ๋อ
น้ำยังบ่ฮ้อนครับ
อะไรลูกอะไร อะไรครับ พระเอกมาดูพ่อทำงานบ่ลูก
โอ้ นะครับ
บักลานสรุปอันบักลาไปเรียนอยู่พุ่นนี่ ได้ทั้งสองภาษาบ่ที่ ได้เมื่อยนำบ่บักลาบ่ ฮะ
เดี๋ยวเมื่อยน้ำ
บักลาอันหันหน้ามาเว้าเมื่อยให้อันป้ากับลุงเบิ่งฟังดูบักลาเร็วๆ
เมื่อยน้ำบ่
เมื่อยว่าจังไดเมื่อยน่ะ
ออกทำไมมันฝุ่นลูกพี่ยับไปพุ่น
<laughs>
ยับถอยไปพุ่นไปยืนคุมงานอยู่พุ่น
พุ่นอ่ะ ลูกชาย เริ่มฮู้จักความมาเด้น้องที่เริ่มฮู้จักความมาได้เว้ารู้เรื่องอะได้เว้าง่ายแล้ว เริ่มเป็นผู้ใหญ่เริ่มฮู้จักความเริ่มเว้ารู้เรื่องแล้ว บอกนอนสอนง่ายแล้วเด้นี่
อันนี้ได้ล้างก้นแน่นอน
ฮะ เสร็จ
ล่างเหรอ
แน่นอนบ่
อ๋อเอาแค่ห้องนี้ก่อนเหรอพี่
อะไรน่ะ
เอาแค่ห้องนี้ก่อนเหรอ
จะให้อะไร ให้อะไร
เฮ็ดอะไรวะท่าน
พี่ไม่เสร็จพี่ไม่นอนแล้วนั่น
เฮ็ดอะไร
เดี๋ยวแค่นี้เอง
นี่ก็ย้ายของขุดท่อไปด้วยนะ
เฮ็ดอะไร บางลานเว้าไทยก็ได้เว้าลาวก็ได้เว้าเมยก็ได้บ่ลาบ่ ที่
พี่นอนดึกอยู่นะ พี่เดินของพี่พี่ก็มือขัดหลังย่างแล้วสวนนี่แหละ คิด
โอ้ใช้สมองทุกวันใช่ไหม
วางแผนครับ เป็นเสาเฮ็ดอันใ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 ดยังบ่ดีอันใดต้องซ่อมมันยังอันใดอีกเฮ็ด
ใส่สมองหลายบ่ได้เด้นิพนธ์เด้ ผมงอกเลย
โอ้ เมียหาให้ยังเยอะถามเมียเลยครับ
จริงๆฮะ นั่นแหละผมงอกเลย
เป็นกรรมแล้วเดี๋ยวนี้
นั่นแหละผมงอกถ้าจะใช้ความคิดเยอะนะ
ยามัน ตามสังขารตามนี้ไป
เอาตามอายุมันเนาะ เอา นี่แหละครับพี่น้องครับมากับมาเยี่ยมมายามมาทักทายกันมา
มันอยาก
สื่อสารมาลงคลิปให้พี่น้องได้
เฮ็ดให้มันดีแล้วครับอันไหนบ่ดีก็เฮ็ดแปลงสร้างแปลงให้มันดี
เห็น ความเป็นไปเป็นมาแล้วก็เรื่อง ต่างๆวิถีชีวิตของเขยลาวนะครับ
ถูกไหมเนี่ย วิศวะ
บ่ได้อยู่ได้เศร้าหรอกครับ
ต้น
พี่น้อง
เอียง
คนขยันเพิ่นนี่
เอียง มา
อะไรเอียง
ทางพี่นี่หน่อย
ทางนี้ใช่ไหม
แมนโดนท่อทำทิ้งกันนะ
สายตาเรดาร์ไม่ตรงนะ
เอาเป็นว่า
มันค้ำเหรอวะเอ้ย
ให้พี่น้องได้ชมซ้ำนี่แหละครับผมก็บ่ค่อยได้ลงคลิปมื้อนี้ก็เลยขออนุญาตลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ตำมะฮุง
สวัสดี
สบายดีแม่ปิ่น
คุณมันตำมะฮุง
ตำมะฮุงให้กิน ชิมฝีมือผมโอ้บ่ได้มานานแล้ว
ตำมะฮุงทอดปลา <coughs> ทอดปลาเสียบต้นเด้มื้อนี้
โอ้เสียต้นเอาปลามาให้ทอดด้วย ไปได้แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
โอเค พี่เอาครับสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับผมก่อนแล้ว
สบายดีโอ้ได้ปลากับลูกเด้อ เสียต้นเอาปลามาให้ทอด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียต้น เท่าแก่สวนทุเรียนไอ้นี่เสียต้นนี่
ซ้อมพ่อน้ำวันนี้
เพื่อนเอาปลามาให้แม่ปิ่น ทอดกินกับตำบักหุง ครับพอดี มาแวะ เขยลาวครับวันนี้มากินตำบักหุงแล้วกันพี่น้องครับ
ตำมะฮุงเอา
แซ่บๆครับทุกคนครับ มาเด้อ นี่ครับหน้าตา ตำบักหุงแม่ปิ่นครับ ฝีมือไม่เคยตกนะครับมาทีไรกินทุกครั้งอร่อยทุกทีนะครับเนี่ยวันนี้ มากินด้วยกันนะครับ
แล้ว
เนี่ยบังเอาพี่น้องครับมาเด้อผู้ใดจะกินฝีมือแม่ปิ่น น้องทีแอลเสียต้น
อือหือกลิ่นนี่พัดลมตีมา
เอาลองดูสิลองดูสิ
อร่อยอยู่แล้วจานนี้
ลองชิมให้ดูหน่อยลองชิมให้ดูหน่อย
แต่ช้อนก่อนช้อนต้อง
อ๋อช้อนก่อนเนาะ
จับน้องหมามา
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับ หมักหุ่งปลอดสารเคมี ส่วนผสมของการตำบักหุ่งเพิ่นมีมะกอก มีมะเขือเล่น มะเขือเล่นเสียต้นภาษากลางว่าอะไร
มะเขือเล่น มะเขือเล่นอย่างนอกแบบนี้
เอา
มะเขือเทศเหรอ
เขือเทศไงมะเขือเทศ
มะเขือเทศหายแล้วมาอยู่นี่นานลืมภาษาไทยแล้ว
ตายแล้วเสียต้นไม่รู้จักมะเขือเล่น
ครับ
บ้านผมเอิ้นมะเขือเล่นแต่บ้านเสียต้นนี่ เรียกว่าเขือเทศ
มะเขือเทศอู้น้ำลายแตกปุ๊บปะปุ๊บ
เป็นไงชิมดูดิ เป็นไง รสชาติ
อืม
เหมือนเดิมไหม
อร่อยครับ
อร่อยเนาะ
อยากอยู่แล้ววันนี้อยากอยู่แล้ว
โอเคโอเค
สมอยาก
ติดข้าวเด้
โอ
ครับวันนี้
อข้าวร้อนๆ
เคครับ
ข้าวก็มีแบบนี้
ข้าวก็มีบ่
ครบครับ
ข้าวก็มี
เดี๋ยวเอาข้าวมาให้เสียต้นร้อนๆเลย
เดี๋ยวทาปลาก่อนแป๊บนึง
กินด้วยกันครับ
มา
อืม เอาละ
กินด้วยกันอร่อยอร่อย
ต้องไปใส่แล้วบัดนี้
เดี๋ยวจะลองชิมดูนะ เดี๋ยวลองชิมดู
ลงตรงนี้
ลองชิมดูฝีมือแม่ปิ่นนี่จะเหมือนเดิมไหม ต้องกินคำใหญ่นะเสียต้นถึงจะอร่อย
อืม
เนี่ยกินคำใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมันที่กระเด็นใส่หนักหนัก
ข้าวครับข้าว
เลย
ถ้าแน่ใจจริงๆข้าวปลอดสารเคมีมาจากเนี่ย มาจากโพเจริญนะเนี่ยข้าวเนี่ย
ถอยแล้วมันที่กระเด็นใส่
สุดยอดมากครับสุดยอดขอบคุณมาก ข้าวอร่อยเลย อร่อย
ครับ
อ่า
ต้น
มาทีมา ทีมากินตำหูมาทีมาแล้ว
เดี๋ยวรอปลาครับรอปลาก่อน
มาปลาก่อนเนาะ
ไอ้ต้น
ครับ
ครับ
ยังหลง
อะไรให้หยัง
จิโต
ให้หยัง
จิโต
ไม่เข้าใจ
เอาบ่กินบ่อัน อะไรอะ กินยังไง
มาลากินข้าวยัง
กินบ่กินบ่
มาลากินข้าวยัง
เพียง
กินข้าวยัง
เนี่ย
บ่ ไปไหนไปเที่ยวไปหลาไปเที่ยวมาก มวนปะ มาลาไปนอนหน้าจังมือ มาลาเพิ่งมาหอดบ่ ฮะ มาลาไป
มันบ่กรอบเด้อ
เที่ยวเข่าบ่
หืม
ไอ้
มันบ่ค่อยกรอบ
พี่ปิ่มกินด้วยกันครับ กินด้วยกันพี่
ดัน
มาปินมา
กินกับมะฮุ่งก่อน
พี่ปิ่มกินด้วยกันพี่ นั่ง
มีทอดปลาด้วยโอ้โห
เดี๋ยวทีมเนี่ยป้อนปลามา
มา
อ๋อถั่ว
กิน
มาเร็ว
ต้มปลาทอดนะครับเนี่ย
ครับ
ยอดเลยสุดยอดเลย
ให้
แม่แกะให้
ขออนุญาตท่านผู้ชมนะขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อ มาครับทุกคนมาครับขออนุญาตกินข้าวก่อนแป๊บนึงครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องทุกคนครับ FC เขยลาว
ได้
FC ภูไทดำเอเวนเจอร์ FC ทีมงานบ้านนานะครับ พี่น้อง YouTube แลนด์ไทยเฮา
พี่มาเป็นนำ
ครับขออนุญาต ปิดคลิปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำความเคารพทำความเคารพไหม
เคารพนะครับ
สวัสดีครับไหม
น้องที ทำความเคารพ
สวัสดีครับ
ครับผมครับผม โอ้